ことがありますか。
いえ、ありません。
อ่าโอเค ข้อนี้ภัทรดาหรือสุภาพรนะ <laughs> เจจำไม่ได้
สุภาพรค่ะ
อ่าสุภาพรเนาะจะถามสุภาพรก่อนสุภาพรสร้าง日本のドラマを見たことがありますか
いいえ、ありません。
いいえありませんถามเพื่อนหนึ่งคนสิลูก
อ๋อไอさん、日本のドラマを見、見た、見たことがあります。
ประโยคคำถามใส่กาด้วย
いいえ、ありません。
ใส่กาด้วย ถามไม่ <laughs> สุภาพรถ้าประโยคคำถามแล้วใส่กาด้วยลูก
日本のドラマを見、見たことがありますか。
いいえ、ありません。
โอเคอ่ะข้อสุดท้ายภัทรดา日本の音楽を聞いたことがありますか
はい、あります。
เออถามเพื่อนหนึ่งคนสิลูก
เอ่อลูกศรさん、日本語の音楽を
คิคุ
はい、あります。
เอาเพื่อนถามจบแล้วเหรอ <laughs> เจไม่ได้ยินเอาโอเคให้อาริมัสนะคะเหมือนกันโอเค
โอเคค่ะลูกศรตอบแล้วนะคะ
จะได้ยินแล้วเน็ตเซนเซน่าจะ
ค่ะ
delay อ่ะโอเคไม่เป็นไรอ่ะอันนี้เนาะให้ไปคิด
ใช่ค่ะดีเลยมากเลยค่ะ
ใช่เน็ตเซนเซ delay ขอแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งเซนเซขอเช็คเน็ตตัวเองคอมเซนเซช้านะคะหน้านี้ไปฝึกไว้เนาะเผื่อเซนเซถามตอนข้อสอบ final นะคะในส่วนของสนทนาเนาะอ่ะเอาพอแล้ว <laughs> ทีนี้มาที่เรนชูยงนะคะเรนชูยงถามเหมือนเดิมแต่คราวนี้ยาวขึ้นนะคะลูกศรเป็น A แล้วก็เขนิธิเฟรมเป็น C เอ้ยไม่ใช่ C <laughs> เฟรมเฟรมเป็น B นะคะอ่ะลองถามซิด้วยประโยคเหมือนกันกับตัวอย่างเมื่อกี้จำเมนูได้ไหม
อันนี้มันชื่ออะไรนะคะอันนี้
คูชิคัตสึ
เฟรโมซังคุชิคาสึโอะทาเบตะโคโตกะอาริมัสกะ
はい、あります。
เอออ่ะถามต่อค่ะยังไม่จบ
โดเดชิตะกะ
เฟรมเฟรมต่อสิลูกอย่าเพิ่งไป
お、お、おしかったです。
อ่าโออิชิกาตะเดส
そうですか。
อ่า ประโยคนี้นะคะ อันนี้เพิ่มเติมจากของตอนแรกใช่ไหมคะ เรนชูที่สามเนาะ อันนี้ถามว่าเคยกินไหมเคย เขาถามต่อว่าเป็นยังไง ต้องใช้รูปอดีตนะคะ อันนี้เป็นรูปอดีตใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลาตอบคำคุณศัพท์ก็ต้องผันให้เป็นรูปอดีตเนาะ อ่า ทีนี้อีกสักตัวอย่างหนึ่งสิ อ่ะ อรรถกรถามภัทรดาสิคะ เมนูนี้เมนูอะไรเอ่ย มี มีใครรู้ไหมเมนูนี้เรียกว่าอะไรคะ อรรถกรเมนูนี้เรียกว่าอะไรลูก มอซังได้ไหมคะ เมนูนี้
ข้าวหน้าไข่มอน
ไม่
ข้าวหน้าไข่
แป๊บนึงนะเต้
ข้าวหน้าไข่เรียกว่าอะไรอะ
ข้างหน้า
โออะไรลูก
อืม โอ
มันจะอะไรสักอย่างดง ได้ไหมคะ
ทามาโกด้ง
โอยาโกะดงบุริหรือเปล่า
อ่าเก่งมาก โอยาโกะดง
โอยาโกะ
โอยาโกะเนี่ยมันมาจากคันจิโอยะที่แปลว่าพ่อแม่ใช่ไหมคะ คันจิโอยะที่แปลว่าพ่อแม่บวกคันจิตัวโคที่แปลว่าลูก ก็คือข้าวหน้าไข่พ่อแม่ลูก <laughs> นะคะ ชื่อเนาะเป็นชื่อเรียกเฉยๆนะคะ อ่ะ อรรถกรคีเตมิเตกุดาไซ
親子丼を食べたことがありますか？
いいえ、ありません。
อ่ะอรรถกรแนะนำต่อสิ
แล้ว แล้วต่อ
ต่อต่อต่อลูก
そうですか。美味しいですよ。
ยังไม่จบ อะไรต่อลูก
มันไม่มีตัวทับอยู่เลยใช่ไหมเต้
ก็นี่ไงกริยาตัวนี้เลย
เซอิอ๋อ ぜひ食べてみてください。
ไอ้ภัทรดา
そうですか。じゃ
อันนี้อ่านว่าค้นโดลูก
あ、今度
อือฮึ
食べてみます。
เก่งมาก โอเค ในหน้านี้เนาะ มันเป็นกรณีที่เพื่อนบอกว่าไม่เคยกิน เราก็แนะนำต่อว่าให้ ทำไมคะ โซเดสกา โออิชิเดสโย มันทำไมอ่ะ ถึงอยากให้เขากินต่อ เซฮิทาเบเตะ อันนี้เป็นกริยารูปเตใช่ไหมคะ บวกด้วยมิเตะคุดาไซ ก็คืออะไรเอ่ยลูก กรุณาทำไมคะ กรุณาลอง จุดๆๆ ก็คือให้ลองกิน ภัทราก็ตอบว่า โซเดสกาจ้า คอนโด คอนโดคืออะไรลูก คอนโด มีใครรู้ความหมายไหม คอนโด คอนโด สมมุติว่าเราคุยกันวันนี้วันนี้คุยกัน พัฒนาบอกว่ายังไม่เคยกินคอนโดเขาจะกินเขาจะลองจะลองจะลองอะไรคะจะลองกินอะไรคอนโดเรานึกบริบทสิ
เอาละมัน
ข้างหน้า
เก่งมากครั้งหน้านะคะ จ้าเอองั้นเดี๋ยวจะลองกินครั้งหน้าแล้วกันนะคะคอนโดก็หมายถึงการแบบใช้ในโอกาสต่อไปเนาะอ่ะโอเคทีนี้อ่ะตัวนี้จะเป็นตัวอ่า pattern ของการสนทนาในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดทุกคนดูตามเนาะเดี๋ยวฟัง ซี ดี ไปด้วยนะคะ ซี ดี まず ซี ดีを聞いてください
れい。
ワット・ポーへ行ったことがありますか？
はい、あります。
どうでしたか？
大きかったです。
そうですか。
ワットポーへ行ったことがありますか？
いいえ、ありません。
そうですか。大きいですよ。ぜひ行ってみてください。
そうですか。じゃあ、今度行ってみます。
อ่าอันนี้นะคะเป็นตัวอย่างเนาะที่เมื่อกี้เพื่อนสนทนาไปเซฮิมีเต็งๆด้วยนะมีเซพิมพ์ตกนะ นะคะกรณีที่เขาตอบว่าเคยไปให้อาริมัสนะคะก็จะเป็นตามสีเขียวเนาะถามว่าถ้าเกิดเคยไปโดชเดเดสโดเดชตากาเป็นยังไงบ้างอ่ะก็ก็บรรยายไปว่ามันเป็นยังไงเนาะเขาพูดถึงสถานที่เนาะจะแบบมาโออิชิไม่ได้มันอร่อยไม่ได้นะต้องต้องแบบเอาให้มันตรงตามกับบริบทนิดนึงแต่ว่าถ้าเขาตอบว่าไม่เคยอีอาริมาเซน อ่าเอก็ถามต่อโซเดสกาอ่าเราก็บรรยายไปว่าเออ แล้วมันยังไงอ่ะทำไมมันถึงน่าไปใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ชวนให้เขาไปหรือแนะนำให้เขาไป B ก็ตอบว่าโอเคเดี๋ยวลองไปรอบหน้าทีนี้มาดู ข้อนี้ลองให้ณัฐนนท์กับ เอ้ยเขนิธิณัฐนนท์กับเขนิธินะคะลองคุยกันนะคะเจเอารูปไว้คนละฝั่งแต่ว่าให้ณัฐนนท์เป็น A แล้วก็เขนิธิเป็น B นะคะอ่าลองดูข้อ pattern ที่เคยไปก่อนเขนิธิเป็น A ลูกคีเตคุดาไซ เขนิธิได้ไหมคะเจให้กริยามาเป็นรูปหลู่นะเราต้องทำเป็นยังไงก่อน
เอ่อ
อ่าถามเลยลูกคีเตคุดาไซ ได้ไหมอันนี้โซมุ ตามุ
อ๋อ เอ่อโซอ๋อสมุตามุโอะทาทาเบตะ
อืมโอเค
โกโตะกะ อาริมัสกะ
はい、あります。
เอ่อ
ทำ
どう、あ、どう、どうでしたか？
อ่ะเป็นยังไงคะณัฐนนท์อันนี้ลองคิดเองสิโซมูตามุ
美味しかったです。
อ่าโออิชิคาตาเดสเราบอกว่ามันอร่อยใช่ไหมอ่าเคนิธิบอกต่อว่าไงลูกจำได้ไหม
そうですか。
เออโอเคเก่งมากรอบนี้สลับกันนะให้ณัฐนนท์เป็น A มากแล้วเคนิธิเป็น B นะคะณัฐนนท์ถามประโยคเดิมลูกณัฐนนท์
เอ่อส้ม
はい、あります。
อ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวอย่าพึ่งณัฐนนท์ถามใหม่ถามใหม่รอบนี้รอบนี้เขตนิธิต้องตอบ
ฮะ ฮะ
อ่ะ
ว่าไม่เคย
อ๋อโอเคโอเคครับ
อ่ะณัฐนนท์ถามใหม่สิ
อ๋อส้มตำอ่ะส้มตำを食べたことがありますか？
อ่าいいえ、ありません。
อ่ะ
เอ่อそうですか。美味しいですよ。ぜひ、เอ่อ食べてみてください。
เก่งมาก
そうですか。あ、じゃあ、エンド、行き、
คน
あ、行きてみます。あ、今度行きてみます。
คนโด ผ่าน ไม่ใช่อิคิเตะผ่านไม่
อิคิตะป่ะครับเอ้ยอิตะ
<laughs> เออเอาอีกพูดใหม่อีกรอบหนึ่งสิ
食べます。あ、そうですか。じゃあ、今度、行きたみます。
เอาไหมมวยไกล
เอ้ย อิคิอิคิเตะอ่าそうです。そうですか。じゃあ、今度、行って、あ、行ってみます。
โอเคอ่ะได้แล้วรอดแล้ว <laughs> เอาโอเคค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งเนาะข้ออื่นๆเดี๋ยวเซนเซลองอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันข้อนี้ลองให้นัดกมลกับกัญญกิจอ่านัดกมลเป็น A ก่อนค่ะรอบนี้ยังไม่ให้ดูแล้วกันว่าจะรอบนี้กัญญกิจลองตอบว่าเคยนะคะนัดกมลถามสิคะ
タイの
อืม
音楽を聴いたことがありますか？
กัญญกิจตอบว่าอะไรคะ
はい。はい、あります。
อ่านัทมนถามต่อว่า
どうでしたか？
โอเคกัญญกิจตอบว่าอะไรแล้วเอาคำว่าอะไรดีนะ
อ่าถ้าตอบว่าโยโยคัตตะです
อ่าได้ลูกโยคัตตาเดส
ได้ได้หรือเปล่า
ได้ลูกได้อ่านัทกมลตอบกลับว่า
そうですか。
โอเค อ่า ทีนี้คราวนี้ให้กนกิจเป็นคนถามมั่งนักกมลเป็นคนตอบเนาะกนกิจถามประโยคเดิมลูกนักกมลตอบปฏิเสธนะคะ
タイの音楽を聴いたことがありますか？
いいえ、ありません。
กนกิจถามตอบว่าอะไร
そうですか。
そうですかอะไรคะ
うん、
อันนี้ต้องเป็นรูปปัจจุบัน
いいですよ。
อ่า เก่งมาก いいですよ
ぜひ、あ
เซฮิอะไรลูก
聞いてみてください。
โอเค อ่ะแล้วกมลต่อค่ะ
そうですか。じゃあ、今度、เดี๋ยวต้องตอบเออ 今度行ってみます。
ต้องใช้ต้องใช้กริยา ไม่ไม่อีกเตมิมัดลูก ใช้กริยาเหมือนที่
今度
อ่า ใช้กริยาเหมือนที่เพื่อนเพื่อนใช้เลยลูก
今度聞いてみ、みます。
อ่าโอเค今度聞いてみますนะคะ 聞いてみますเนาะอ่าวันนี้ประมาณนี้ก่อนละกันเดี๋ยวเซจะอธิบายงานการฟังนิดนึง เดี๋ยวข้ออื่นๆเราลองเราลองไปฝึกฝึกหัดเองนะคะเซคิดว่าเซนเซจะให้งานสนทนาเป็นอันนี้ดีกว่า เพราะว่า อ่าเดี๋ยวขอพอสก่อน